ขอเพียงอย่าเผาเศษซากหญ้าฟางอยู่กลางท้องนา น้ำห้วยในหนองริมคลองหนองบึงทารา กบเขียดกุ้งหอยปูปลาน้ำพิษไหลมาตายไม่เหลือเลย รอยไทยเอ้ยเป็นรอยไทยแปล ทำลายบ้านเรือนสัตว์แน่พ่อแม่ลูกเมียสัตว์เมียรู้ไหม ไส้เดือนอีโก้งตักกะโตงตักกะแตนมากมาย เป็นสัตว์ป้องกันภัยร้าย เป็นสัตว์มีประโยชน์มากมาย ห้าสิบปีผ่านไป เกษตรเมืองไทยนั้นเดินผิดทาง เดี๋ยวประตูนี้ เดี๋ยวพ่อจะไปไขกุญแจกันนะ
อ้าว
ขายข้างนู้นเหรอคะ
ไปไขข้างโน้นไปจะไขตรงนี้
เอ้า
แล้วประตูนี้มีไว้ทำไมเนี่ย
เออเดี๋ยวกัน ไหน
บ้านก็เจอ
มีกลอน
บ้านก็มีประตูแต่ข้างในก็เปิด
อ่าเดี๋ยวพอไปเปิดประตู
อันนี้ก็มีประตูแต่ไม่ได้เปิดกุญแจนี้เอาโอ้ย
กุญแจไม่ได้เปิดกุญแจ กุญแจอยู่ทางโน้น
เอารอแป๊บหนึ่งครับผู้ชมครับนี่ครับ
รอแป๊บหนึ่ง
คือ
สรุปใหม่ว่าไงนะที่
ระดับผู้พันเขาทำประตูก็ คือมีประตูหน้าบ้านใหญ่ฮะแต่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไขกุญแจตรงนี้บ้านคุณพ่อก็เหมือนกันนะครับรอแป๊บหนึ่งครับ
แต่ไม่ได้เข้า
สุดแค่นี้นะคะ
ก็เปิดได้แค่นี้ประตู
อ้าว ทำไม
โอ
อันนั้นบ้านเล็กอันนี้บ้านใหญ่
้
อันนี้บ้านเนี่ย
อืมนี่แหละผลงานของพ่อเนี่ย
เอาขยะของเราที่ในครัวนะที่มันเหม็นๆนี่นะเอามาทำหายเหม็นแล้วมันก็เป็นปุ๋ย
คนกรุงเทพจะเชื่อไหมนี่ว่าปุ๋ย เหมือนดินธรรมดาพ่อ
ดินธรรมดา
อืม มีชื่อไม้สักด้วย
จากที่เรา จากที่เราทำปุ๋ยกันที่มันไม่เหม็น
พ่อต้องมีบัญญัติเลยอ่ะพ่อ
บัญญัติห้าประการอยู่ตรงนี้ <laughs> บัญญัติห้าประการคือจะต้องทำหนึ่ง งดเผาเศษซากเศษซากพืช
ยากที่สุดทราบ
เพราะว่าเศษพืชที่มันอยู่หน้าดินน่ะมันไหม้หมดมันเป็นเถ้าถ่านไปหมดมันไม่มีไม่มีประโยชน์อะไรเลย ก็สองลดการไถพรวน รถแท็กตงแท็กเตอร์เอาเอามือขุดเอาดีกว่า
โอ้นี่สูตร
ลดการไถพรวน
รุ่นเก่าเลยเนี่ย
ฮะเพราะว่าไถพรวนเมื่อไหร่แล้วก็ ไอ้พวกไข่ เอ่อของตั๊กตงตั๊กแตนที่มันอยู่ในตายหมด <laughs> แล้วก็ข้อสามปลูกพืชตระกูลถั่ว
มีอะไรบ้างคะพืชตระกูล
พืชอะไรก็ได้
ตระกูลถั่ว
ตั้งแต่พืชล้มลุกก็คือถั่วธรรมดานะถั่วปีถั่วใบปีถั่วฝักยาวพวกอะไรนี่ตระกูลถั่วหมดแล้วก็ใบจำฉา
อะไรที่ อ๋อ
อืม
อะไร
อ่า
อ๋อ
อะไรที่มันมีฝักเนี่ยเป็นถั่วหมดเลยใช่ไหม
อ๋อเป็นถั่วหมด
ฉำฉาเจ้าจามจุรีเนี่ยนะคะก็พืชตระกูลถั่ว
ตระกูล พันสามร้อยยังไม่หมดเลยนะหนึ่งพันสามร้อยชนิดในประเทศไทยเนี่ย
โอ้โห
เหรอ
ที่มีฝักเนี่ยเป็นเป็นพืชตระกูลถั่วหมดใช้ปุ๋ยคอกอันนี้ปุ๋ยคอกนะ
อืม
ที่เราเอาขยะมาทำแล้วเนี่ยต้องทำให้เป็นก่อน
ครับ
ทำปุ๋ยคอกเป็นนะครับข้อห้าใช้ปุ๋ยหมัก และจุลินทรีย์ จุลินทรีย์คือสิ่งที่มีชีวิตอันนี้
อืม
เออ
เนี่ยเหรอคะ
นี่
เนี่ยนะคะจุลินทรีย์
นี่ อ่านี่จุลินทรีย์ที่ตัว
โอ้มีชีวิตเหรอคะเนี่ย
ตัวจุลินทรีย์มันมีชีวิตอยู่ข้างในนี่
โอ้
เนี่ยเรามาเอามา เพาะเอาไว้
มัน
ถ้าหากว่าเราจะใช้งานเราก็ เอาอาหารให้กิน
มันเหมือนลูกประคบอะไร
เป็นดินที่อยู่กับ บริเวณที่เราไปเก็บเห็ดเห็ดลวกเห็ดลวกเคยเห็นเห็ด
อืม
เออเห็ดเห็ดโคนนะนะเห็ดโคนเห็ดปลวกนั่นแหละที่เกิดไปแล้วล่ะ
เห็ดโคนที่พ่อพูดเกริ่นไว้แล้ว คือตัวนี้
ฮะ
ครับ
เอาดินส่วนนั้น ส่วนที่มันหอมเห็ดนะ
อืมเห็ดโคนมันหอมแล้วอร่อยด้วย
มา หนึ่งกิโล
อืม
สมมติหนึ่งส่วนนะนะหนึ่งกิโลแล้วก็เอา รำหนึ่งกิโล เอาเกลือใส่นิดๆใครชอบเค็ม
อืม
เอาเหรอ
อ่ามันมันเป็นเป็นไอ
ธาตุอาหารดี
ตัวหนึ่งที่ธาตุอาหารนะต้องแล้วก็เติมน้ำตาลเข้าไปนิดหนึ่ง
อืม
กลมกล่อมพอดีเลย
เอ่อให้มันกลมกล่อมในหนึ่งกิโลพอใส่เข้าไปแล้วมันจะเป็นปริมาตรถึงสองกิโลเคล้ากันให้ดี เมื่อเคล้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาไปหมักเอาไว้ในดินเดิมอ่ะ
อ่า
ดินที่เราดินเปิด
ดิน
สามคืน เมื่ออักสามคืนแล้วเนี่ยเนี่ยเอาไปหมักไว้แล้วเนี่ยได้สามคืนเนี่ยเพาะไว้แล้วเนี่ยเขาจะมีตัวเล็กตัวน้อยอยู่ข้างในเนี่ยตัวอยู่ข้างในเนี่ย
อืม อืม
แต่ตัวนี้ก็จะเป็น อืมเป็นมันโลกของจุลินทรีย์ทำจุลินทรีย์ถ้าจะ ให้เขาไปทำปฏิกิริยาต่อไปก็คือเอาน้ำตาล น้ำตาลแดง
มันชอบเหรอ
ตาลทรายแดง
อ๋อชอบน้ำตาลทรายแดง แล้วอีกอันหนึ่งก็คือโมลาดหรือว่ากากน้ำตาล
โมลา
โมลาด
ฮะโมลาดหรือกากน้ำตาลที่เราเอามาใช้
อืม
ครับครับครับ
นี่
อืม
มันจะถูกกว่ากันนะซื้อน้ำตาลนี่มันจะแพงกว่า
อืม
เออในยี่สิบ ในยี่สิบลิตรน้ำธรรมดาเนี่ยนะเอาน้ำมายี่สิบลิตรนะใส่เข้าไปหนึ่งก้อนแล้วก็น้ำตาลทรายแดงหรือว่า
ล่ออยู่
โมลาดเนี่ยนะ
โมลาใส่น้ำ
เออ โมลาดต้องใช้สองกิโล
โอ้โหเยอะ
ในน้ำยี่สิบลิตรจะเป็นหัวเชื้อมัน
เยอะนะ อ๋อเหรอครับ
ครับ ถ้าหากว่าเป็นน้ำตาลทรายแดงในโลครึ่ง
อืม
ลดลงมาครึ่งโล เอาไอ้นี่ใส่เข้าไป
เสร็จแล้ว
แล้วก็เอาเอากระเอาไอ้พลาสติกดำคลุม
คลุม
เมื่อคลุมเสร็จเรียบร้อยเนี่ยวันที่ทำเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วก็วันต่อไปก็ไม่ต้องทำอะไรหยุดปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นไม่ใช่วันเดียวนะ
ข้าวก็ไม่กิน
วันที่หนึ่งมันทำวันที่สองวันปล่อย
อ่า
วันที่สามนี่เปิดเออ
ครับ
เปิดเพื่อ
ทีนี้ก็เปิดเพื่อให้ อากาศเออระบิกเขาเรียกว่าให้มันให้มัน
แอโรบิกอ่าไหลเวียนครับอืม
ให้มันไหลเวียนแต่แล้วก็ปิดเอายางรัดไว้ ทีนี้ก็ เว้นไว้วันหนึ่ง
อ่า
เว้นทำวันเว้นวันทำวันเว้นวันสามครั้งเหมือนก็เจ็ดวันใช่ไหม
อืม
ค่ะ
ครบเจ็ดวันที่จะมีฝ้าขึ้นข้างบน เมื่อมีฝ้าขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นจุลินทรีย์ตัวที่เราต้องการที่จะใช้
อืม อืม
แล้วก็เอามารดมาสาดอยู่ใน ขยะที่เราเตรียมไว้นะจะย่อยสลายได้เร็วมาก
อืมอืมอืม
โอ้โห
สรุปแล้ว
นี่จุลินทรีย์ที่เราทำเองได้ไม่ต้องไปซื้อเขา
จุลินทรีย์
ครับ
สนใจ
สนใจสูตรพิเศษเลย
สนใจสูตรพิเศษนี่
จำ
เบอร์โทร
จำไม่ได้อีกแล้ว
ศูนย์แปดหนึ่ง
อ่า
ศูนย์แปดหนึ่ง
หนึ่งแปดห้า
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 เจ็ดสี่สองหนึ่ง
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 หาเรียกหาพ่อสะอาดอยู่ซ้ายได้เลย
พ่อ
คุณพ่อครับ
ครับ
อ๋อ
คือรายการศิลปินบ้านนอกเนี่ย
ครับครับครับ
คือว่าจะทำเป็นประเพณีก็ก็ว่าได้นะครับคุณพ่อ
ค่ะ ครับ
คือ ผมก็จะทางรายการเราก็จะมีของมาฝากติดไม้ติดมือ
ครับ ครับ
ทุกครั้งไปนะครับวันนี้ก็อีกเช่นเคยครับ
มีมาฝากเหรอ
ศิลปินบ้านนอกก็มี ของฝากมาให้คุณพ่อเช่นเดิมนะครับ
พกมาตั้งนาน ก็นึกว่าพกอะไร
คุณพ่อแบมือออกครับ
ระวังนะคะตาสะอาดระวัง
โอ้
หลอกโดน
นะคะ
ครับครับ
หลอกแล้วพ่อนะ อะไรครับเนี่ย
อันนี้คือถั่วปีครับพ่ออ่า
โอ้ถั่วปีโอ้ยหาอยู่
คือปลูกปีแดง
หา
ทำไม
นะครับ
หา
ให้น้อยจังอ่ะ
คือให้พ่อเยอะไม่ได้นะครับ
พืชตระกูลถั่ว
ไหนเราที่มันหล่นลง
ไม่เป็นไรครับ
เสียดายใช่ไหมพ่อ
พืชตระกูลถั่ว
เดี๋ยวได้
เดี๋ยวผมจะมาฝากคุณพ่ออีกนะครับคุณพ่อก็เอาไปขยายพันธุ์นะครับ
ครับ ครับ ครับเดี๋ยวจะใส่กระเป๋านี้ไว้นะห้ามลืมนะ
อืม
ขอบคุณพ่อครับ
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
น้องหญิงเราดูแล้วกันนะว่าที่นี่ก็คงจะเป็นที่ให้ความรู้กับผู้มารับการอบรมใช่ไหม
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
รู้สึกจะมีการทำผังความรู้ให้
ไม่ต้อง
สิ่งที่พ่อสอนไว้ทำอย่างนี้ทำยังไงอันนี้ทำยังไงหมักกี่วันยังไง
มีคนมาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วก็ไปถึงบ้านก็ทำตามนี้แล้วก็ฟัง
อืม เป็นความรู้ที่ให้ฟรีโดยไม่หวง
ไม่หวง
แล้ว
ทำไมถึงไม่ห่วงคะหนูอยากรู้ว่าทำไมถึงไม่ห่วงเพราะปกติสูตรต่างๆอย่างเขาทำน้ำพริกอย่างนี้เขาหวงสูตรมากเลยนะทำขนมอย่างเงี้ยมีสูตรเฉพาะเลยแต่ทำไมเขาไม่หวงเลยสูตรแบบนี้
เขาจะ อ่า แต่ชีวิต
อยากจะเผยแพร่ออกไปให้ประชาชนทำมากๆอย่างอย่างเขาทำเนี่ยนะเขาทำเนี่ยลงทุนไม่กี่ตังค์เขาขายได้ตั้งเจ็ดสิบกว่าบาทของเราทำเนี่ยทำอย่างนี้ละทำอย่างนี้ใช้อย่างนี้ไม่ต้องเสียสักตังค์เอาอันไหน
อืม
<laughs> ทั้งสองอย่างให้ตัดสินใจเอาเองว่าลดต้นทุนได้อย่างไรเขาอันนี้คือ
ชีวิตของศิลปินบ้านนอกนี้ก็มีแต่ให้นะ
คือเรา มีความมุ่งหมาย
นะ
โหล
ที่ให้เป็นอย่างนั้น
โอ้
อ้าว
อะไรครับ
สั่งปุ๋ยหรือเปล่าครับ
อ่า
อ๋อ
อ๋อ
อะไร
เอาดูดิ
อะไรไปทำอะไรเลยลูก
รับรับรับออเดอร์
พ่อเขาโทรมาสั่งปุ๋ยหรือเปล่าเนี่ย
รับออเดอร์นะ
โอ้ยังไม่ว่างครับวันนี้ออกทำรายการศิลปินบ้านนอกอยู่ครับ นะครับเดี๋ยวจะให้คุณพ่อติดต่อไปนะครับผม
สรุปแล้วก็คือชีวิตของพ่อสะอาดดีนี่ก็มีแต่ให้มีแต่ให้นะครับนอกจากให้ความรู้ในด้านวิชาการแล้วก็ยังให้ความสุขในเรื่องของเสียงเพลงด้วยนะครับ
ก็คงต้องลาไปเลยนะคะเดี๋ยวยังไงฝากเพลงนี้ทิ้งท้ายให้ท่านผู้ชมอ่ะปิ๊กมานี่ได้แล้วมานี่ได้แล้วจะลาแล้วไปทำอะไรค่ะท่านผู้ชมเราก็ได้มาพบกับคุณตาสะอาดสุขจิตนะคะซึ่งเป็นศิลปินท่านหนึ่งนะคะที่อยู่ที่หมู่บ้านราชธานีอโศกสำหรับวันนี้นะคะเราก็คงจะต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะขอบพระคุณคุณตามากนะคะเดี๋ยวทิ้งท้ายค่ะด้วยบทเพลงบทเพลงนี้บทเพลงอะไรนะคะ
ไปทำอะไรอยู่บ้างทำอะไรอยู่ อ่า
เป็นเป็นการประพันธ์สดสดร้อนร้อนร้องประพันธ์เสร็จปุ๊บร้องปั๊บอาแป้งได้ประพันธ์กับเขาไหมคะ
แต่งกันเมื่อเร็วๆนี้เองนะครับค่าสินสอดไม่แพงหรอก
<laughs> ยังไงเนี่ย
ใช้ปฏิภาณแต่งไปสักประมาณ
อยากฟังแล้วล่ะอาแป้งรู้สึกว่าจะมันด้วยนะเพลงนี้
อ่า
แค่
เป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมไปไปฟังกันเลยก็แล้วกันนะคะ
อ่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
ปุ๋ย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 ดีต้องปุ๋ยสะอาดห้ามเด็ดขาดห้ามใช้เคมี
อ่า
ปุ๋ยดีต้องปุ๋ยธรรมชาติปุ๋ยสะอาดไร้สารเคมีปุ๋ยบ้านราชไร้สารเคมีปลูกผักดีช่วยลดต้นทุน
เออ
สนใจติดต่อพ่อสะอาดดี
เบอร์โทร
สุขจิต โทรศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง ปุ๋ยดีต้องปุ๋ยสะอาดห้ามเด็ดขาดห้ามใช้เคมี
ค่ะ
ปุ๋ยดีต้องปุ๋ยธรรมชาติปุ๋ยสะอาดใช้สารเคมีปุ๋ยสะอาดปุ๋ยบ้านราชใช้สารเคมีปลูกผักดีช่วยลดต้นทุน
ต้องวันละใช้ปุ๋ยเลย
พอพออีกใหม่อีกรอบนึงอีกใหม่
ปุ๋ยบ้านราชใช้สาร ปุ๋ยบ้านราชไร้สารเคมีปลูกผักดีช่วยลดต้น
ว้าวผมจุกผมจุก
สนใจติดต่อพ่อสะอาดดี
เบอร์โทร
สุขจิต โทรศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง
สรุปแล้วใช้หรือไรกันแน่
ไร้สารเคมี
ไร้สารเคมี
อ๋อค่ะไร้สารนะคะโอ้
อ้าวทีครับสรุป
เออมุกก็แบบมุก
สามรอบกับสามรอบ
มันตลกไหม
มันตลกโดยไม่ไม่ไม่ต้องเช็ค
ตลกค่ะ